เดี๋ยวผมพับก่อนนะ
โอเค เฮ้ย น่าจะไหวว่ะ มา มาก่อนเลย มาก่อนเลยกินโต๊ะกินโต๊ะ มา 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 ว้าไปหนึ่ง อ้าวอ้าวมุดอยู่เนี่ย มา มา ขอเปิดเสียงสาวสักนิดหน่อยดีกว่า พวกพวก <laughs> ไอ้เหี้ยล็อกไม่ติด วิ่งได้ไหมขึ้นมาได้ไหม โอเค ให้ได้สกิดหน่อยไลดอนไลดอน โดนเลยเหรอ
โดดไม่ไม่ไม่ได้โดดไม่ได้โดดใช่
เวจีเวจีเบลข้างหลัง ลุยดิอ่าสวัสดีครับคุณตูนลุยครับลุย ตีโดนไหมวะ ไม่โดน
ยิงนะพี่
ไปไป นี่นี่นี่กุนตั้ม เฮ้ยทัดวิ่งไปก่อนละไอ้ทัดอะ มาคุยกันก่อนเร็ว นี่แน่จิ้มไว้ก่อน จิ้มไว้ก่อนเขาเรียกว่าจิ้มไว้ก่อน จิ้มไว้ก่อนพวกล็อก ล็อกเรียบร้อยล็อกกระโดดฟาดพวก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 เอ้ยกระบาล exception เปลี่ยนรูปบอกวะ
ใช่พี่
อืมเวจีต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วแหละ เรียบร้อยโดดหมด <laughs> ดันคลาย ติดติดอุ้ยเชี่ยมันถึกวะ ถึกวะตามวันนี้คุณตูนบอกลุยดีลุยดี ลุยเลยครับคุณตูนลุยเลยครับ เรามันนักฆ่าเอ้ยตายเหรอ
ไปทางนั้นพี่กลับไปทางเดิมนะ
ไอ้ทัดอยู่ไหนวะไอ้ทัดมันอยู่นี่วะ
เอาไป ไปท้ายมันวิ่งกระโดดอยู่แล้วพี่
ให้มันโดดดิ ให้มันโดดให้มันโดดให้มันโดด ให้มันบินใหม่ ให้มันบินมาใหม่ โอ้ บับบับบับ ไปไหนไปอยู่ข้างหน้า เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยจ้าเรียบร้อยจ้า มาอีกแล้ว backward เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ปีกขาวกัน เรียบร้อยไปซะอีไปซะอีไปซะอี เอามันถั่วถั่ว อุ้ย วับเก่ง เดี๋ยววิ่งห้าแปดเสร็จแล้วต้องลง เฮ้ย เหมือน
นี่นี่นี่เอาฟอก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 พี่ฟอก ฟอก
for cot for cot for cot สิบ เรียบร้อย อู้
ครับพี่
เอา สตรีมเมอร์ท่านหนึ่ง สตรี
ไม่ได้เล่นแล้วมั้งตอนนี้
สตรีมเมอร์ท่านหนึ่งไปเล่นแล็กแล้วมั้ง เรียบร้อย
อืมพี่ปิ้นเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะตัวอื่นไม่เอา
โอเค ไอ้ท่านวิ่งไปแล้วบอกไปก่อนเว้ยไปก่อนเว้ยเพื่อน
อืมชื่อเมื่อกี้ ไหนแล้วอ่ะ
ลงหกเอ็ดไหม
เออครบครบรอบยัง
ครบรอบแล้วเนี่ยเอาให้ทัดก่อน เดี๋ยวล็อกให้ โอ้ยล็อกไม่ติดว่ะ สโลว์แล้วกันเอาเดี๋ยวล็อกมัน หัวโอ้ยล็อกไม่ติดเอาโดดด้วยกูจะลงล่างพอดี เรียบร้อยทัด ทัดบายหน่วยซิลหน่วยซิลโดดล่มหน่วยซิลโดดล่มไอ้เหี้ยติดหิน
ข้างล่างข้างล่างมีมีข้างล่างอยู่
มีไหมมีไหม ไป
เออ
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย เอาเอิร์ธก่อนแล้วกัน เอิร์ธก่อนแล้วกันเอิร์ธลงมาเจอเอิร์ธหน่วยซิลหน่วยซิลลงมาเจอเอิร์ธเอิร์ธไปก่อนแล้ว
เอาเอาร้านแรกอ่ะเอาเอา
อ่า
อืม
ที อาร์ ดับเบิลยู ที อาร์ ดับเบิลยู หัว หัว เดี๋ยวเอา อันนี้ใส่ หูฟังดีกว่า ฮัลโหล ไป ไม่ตายสักที นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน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 ่ นี่แน่แหมนี่ปิดบอทกู ใช่หรือเปล่าวะ พ่อมาเอาคืนแล้วลูก ไฮไฮไฮ เรียบร้อยพ่อมาเอาคืนแล้วลูก ไหนไหนเอาไปจีอุ้ยของหวานเอาไปจีของหวานช่วงนี้เอาไปจีของหวาน เอาไปจีของหวาน ว้าวมาติน ว้า อุ้ย ยังดียังดี หอกคู่มหาวิทยาลัย น็อกซ์ เรียบร้อย เบลไปวิ่งทางนู้นไหมทางนี้ทางนี้แหละทางนี้แหละ อืมอืม ใต้สะพานเหรอ อืม อืม เก็บเวลสบายใจเลยนะเก็บเวลสบายใจเลยนะ เก็บเวลสบายใจเลยนะ ตัวก่อนตัวก่อนไปตัวตัวยิงคนเดียวไม่น่าโดนสเปซ ตัวตัวตัวไม่ยิงสเปซอ่าต่อไป เอาเลยนี่แหละแอนิก้าแอนิก้าแอนิก้าเอนิก้าไปไหนเอนิก้านี่ไง แดดดี้คิมอ่ะโอ้บอทบอทอันนั้นมันไม่ใช่บอทนะดิมันคนละเกมกับเราอะดิตัวนั้นน่ะอยู่เขาอยู่คนละโลกกับเราอะดิ เออฉันรู้ แดดดี้คิมนั่นแม่งบอทก็ฆ่ามันไม่ได้นะ มันบอทก็ฆ่าไม่ได้ พลังบุญเลยดีกว่าเฮ้ยพลังบุญไปแล้วโดนไปสามศพกว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไป ว้าวบินชนแม่งเลยนี่แน่ บอทแดดดี้คิมไม่น่าไหวครับผมเป็นลองจิ้มมาแล้วครับ ตีไม่โดนนะ เรียกกันได้ง่ายว่าเล่นคนละเกมกันเลยดีกว่า <laughs> เหมือนเล่นคนละเกมเลยดีกว่า นี่เนี่ยขยันหนีพี่ก็ขยันหาแหละนี่แน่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 จิ้มแม่งนี่แน่นี่แน่ไอ้เหี้ยเด้งแล้วอีกาเด้งแล้วอีกาเด้งแล้วนี่แน่ เรียบร้อย ถ้าจะกดสุขุมวิทเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวจีเอาเอาเอาเวจีเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ตีโดนวะเบลตีโดนวะ มันโดนผมทุกดอกนะโดนผมทุกดอกเอ้ยไม่ทุกดอกวะมิดแล้ว ผมไม่ค่อยบอดล่าคนอย่างเดียวเหรอไม่บอด มิดว่ะมิดประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งไปไหนน้องชาย น้องชายวิ่งไปไหน น้องชายไอ้น้องชายไอ้เอ้ยล็อกไม่โดน น้องชาย อ่ามึงดับ ฝากจีฝากจีนายโบหนักๆนะครับชอบปิดบอทผม <laughs> จี เก้า โบอ่ะ G เอ้ยเอาเฮียโดนว่ะโมเตอ่านเมนเอ้ยเบลเบลเบลโดนเบลเบลไปเลยเบลไปเลยเบลไปเลย เอาไอ้นี่หน่อยเจอหน่อยเอ้ยเชี่ยมันแรงว่ะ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว <laughs> ไม่แดกกูหรอกไอ้สัตว์ เนี่ยเราก็ทิ่มไปทั่ว <laughs> ไม่ใช่กิวพันทิ่มหมดอะ แล้วไม่ใช่ศัตรูกันถ้าถ้าเป็นศัตรูกันก็ทิ่มหมด ไอ้เจ้มันแรงอะมันแรงอะ แรงไปว่าเพื่อนมันอยู่ด้วยเพื่อนมันอยู่จอด้วย เพื่อนมันอยู่จอด้วย เออมันมีไอ้นั่นมาเข้ามาด้วยไม่งั้นมันน่าจะโดนเราอยู่นะ เฮ้ยมันฝนจะตกแล้วฮะฝนจะตกแล้วฮะ มะนาวสวินบอกว่าแน่เราก็ทิ่มไปทั่วใช่เลยไปกับแบ็ควาร์ด โอเคเดี๋ยวออกไปกำลังออกไป ว่างไม่ได้ครับว่างก็ ไม่บอก ไล่ฆ่าคน <laughs> ไล่จิ้มไปทั่วอ้าวกิวกิว love love เลยเนี่ยกิวเนี้ย love love เลยกิวเนี้ย มี love อยู่คนหนึ่ง love มาก <laughs> นั่นไงเรียบร้อย เรียบร้อยวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งนี่แน่นี่แน่ตามสุดตามสุดตามสุดล่วงสุด ตามสุดไอ้เหี้ยกูกูหลงโอ้โห ตีไหมตีไหมตีไหมตีได้ไหมโอเคโอเค ตีไหมเออเฮ้อเรียบร้อยตามสุดตามสุดตามสุดเรียบร้อยโดดตบ เจอของแท้นี่ยังไงนี่กลับมาเอามาเอามาเอาตัวเดิมไอ้ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะที่เดิมนี่หว่า เอาเอิร์ธเอิร์ธ เอิร์ธเอิร์ธวิ่งไวมากเลยเอิร์ธอะเอิร์ธแม่งอยู่จอตลอดเลยอะ นานนานทีจะได้เอิร์ธสักตัวนึงอะ เอิร์ธอยู่จอตลอดอันนี้สารวัตรนักเรียนนะครับ มาเช็คชื่อสำหรับคนที่นอนเร็ว เจอของแท้หนีอย่างไวอะ เราก็ฆ่าไปเรื่อยอะครับแล้วก็เราก็โดนเขาฆ่าเหมือนกัน <laughs> ออกหกสี่นะโอเคออกหกสี่ โดนเขาฆ่าเหมือนกันวันหนึ่งตายประมาณสักเจ็ดแปดตัวครับยินเมือง <laughs> ไม่เคยได้ฟาร์มเท่าไหร่ ฟอร์กอตดีกว่าฟอร์กอตก่อน ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่ผมผมส่วนใหญ่ผมจะโดนปิดบอทซะเยอะ นี่ไงไม่ต้องฟาร์มก็ได้นี่กูฟาร์มในเมืองนี่แหละนี่แหละ <laughs> อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่บนอยู่บน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะรีไทายได้กล่าวไว้ รีไทายได้กล่าวไว้ว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะไอ้มันยืนแอบอยู่ข้างบนนะไม่ลงมาด้วย ไปสิไปสิไปสิ ใครเนี่ยเอ้ย แก๊งผ่านว่างๆมาฟาร์มด้วยได้ไหมครับเนี่ยแก๊งเอ็มแก๊งเนี่ย จะฟาร์มกันเมามันจังเลย ขอมายืนแบบอยู่กลางดงหลบตีนได้ปะ วันนี้โดนเจ็ดอ่ะ เจ็ดคนอ่ะ ไหนวะ ไหนวะโดนตรงไหนวะ เนี่ยโห มาแบบ รักไข่อ่ะ <laughs> พอก็เหรอ มาแบบรักไข่กลมเกลียวอ่ะ เมอร์แชกเอาต้องเอาต้องเอาฟอร์กอตก่อนนะเมอร์ เอาฟอร์กอตก่อนเอาฟอร์กอตก่อนชิฟฟอนทู เมอร์แชกเดี๋ยวเดี๋ยวพิสแปดดีกว่าโอเคทีละตัวทีละตัวเดี๋ยวสเปซไปโดนเดี๋ยวไก่จะตื่น เดี๋ยวไก่ตื่นเดี๋ยวไก่ตื่นเบลรอนี่จบแล้วเดี๋ยวรอ skill แป๊บนึงนะ โอเครอ skill แป๊บนึง ไก่ยังไม่ตื่นไก่ยังไม่ตื่นสี่วิสี่วิอ่ะมา น่าจะได้แล้วสิบวิสิบวิอ่ะเบลพร้อมยัง สักหน่อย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  สักหน่อยตัวนี้สักหน่อยสักหน่อยไม่เจอนานสักหน่อย โอ้ยโดนโดนทุกดอกเหมือนกันนะเนี่ยโดนทุกดอกแบบนี้ก็ไม่น่านานนะ ปากปากนี่ไงบอกแล้ว <laughs> โดนทุกดอกแบบนี้ไม่น่านาน เอ๊มีคนบินตามสุ่มส่องวะอยู่ไหนวะฮันแน่ เอ บี แซด ฮันแน่ เฮ้ยเบลเบลเบลแอบเบลแอบเบลแอบ เบลแอบ เฮ้ยไม่เห็นหรอกเห็นหรอกนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ยมันเห็นวะ ตกไหมตกไหมตกไหม ตกไหมอืม เดี๋ยวเราวิ่งสวนนะ ทำแผนจัดเออทำแผนทำแผน แอบแอบแอบหลังเต็นท์ดีกว่าเข้าเต็นท์ได้ไหมวะ แอบนี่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 แอบก่อนแอบก่อน ตามปะวะ ตามเมื่อกี้มันนี่ไงมันตามมา อยู่ไหนวะ ข้างบนหัวแล้ววะ อยู่ไหนวะ ไหนอะ บนหัวเลยเหรอ อ๋อ ไหนเอานี่ไงมีคนเขาบอกว่าจัดตัวนี้ให้หน่อยจัดไปจัดไปนี่ไงจัดให้จัดให้เจอแล้วใครขอมาเมื่อกี้ ห้าหกเจ็ดแปดขอมานี่จัดให้จัดให้มาอุ้ย สองตัวเหรอวะเอาสองตัวเหรอวะเชี่ยเอ้ยสองตัวซะด้วย วับเลยวับเลยโอเคโอเคโอเคสองตัวซะด้วยสองตัวซะด้วย สองตัวซะด้วยโอ้โหใบกูด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยสองตัวซะด้วยกูกลับละกูไปละกูไปละกูไปละเฮ้ยเวียแดกกูละ ตัวตัวเปล่าตัวตัวเปล่า ตัวตัวเปล่านะเจอตัวตัวเปล่า ตัวตัวเปล่า ตัวตัวเปล่า ตัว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 เปล่า ไอ้เหี้ยแม่งมาวะ หยอกหยอกไอ้เหี้ยหยอกหยอก เออไอ้เหี้ยใครพิมพ์มาวะไอ้โง่ด่าใครวะมาจิมาจิหยอกหยอกหยอก เดี๋ยวลองดิขอลองหน่อยดิขอลองหน่อยดิ ขอลองขอลองขอลอง ขอลองนะขอลองนะ เออเออขอลองขอลองมามาออกไปดิออกไปออกไป ไปออกไปมาไปออกไปเบลอยู่ไหนเบล เบลเบลเบลตีมโดนปะแอบมาจิ้มมันดิตอนมันจะตาย เหี้ยร้องหน่อยดิ จัดร้องหน่อยดิโอ้โหเหี้ยแรงจังวะ โหโหเอาไอ้เหี้ยนี่กูเอ้ยบอกขอลองก่อนไอ้กูเอ้ยกูเอ้ยไอ้ไอ้ช็อกมึงเจอกูไอ้ช็อกไอ้สัตว์ เหรอ บอยอินเตอร์ไล่ตี เชี่ยสู้ไม่ได้หรอก จี บี โบเนี่ยแม่งแรงว่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เชี่ยเป็น โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันแรงยังวะ โอ้โหมันแรงมากเลยอ่ะ อ๋อเป็น ซี พี สูงที่สุดเลยเหรอ ยอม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  ซี พี อ๋อดาบทองหลังชื่อนะ ยอมยอมยอม ห้ามนอนนะ เดี๋ยวไปฆ่า <laughs> นอนมึงตายสัส <laughs> ตีโดนอยู่ตีโดนอยู่ เบลอยู่ไหนอะ สายล่างไหนวะอ๋อ เออเออมีตัวอะไรอะ เอามาเลย G บูเก้า G โอ้โหไม่ไหวอะดิมันแรงชิบหาย โคตรแรงเลย แรงจริงแรงจริงแรงจริงอันนี้แรงจริงเลยยอมรับเลยแต่ว่าถ้าถ้าหลับอะถ้าหลับก็เอาได้นะ สารวัตรนักเรียนคุณแจ็คมาเปล่า ตอนนี้เป็นสารวัตรนักเรียนอยู่ ถ้า G ถ้า จี บี ถ้าถ้า จี เก้า Bro นี่นอนนี่ก็เอาได้นะผมเอาได้อยู่เมื่อกี้ผมดูทรงแล้ว ถ้าหลับก็นั่นแหละยินเมือง แต่ถ้าตัวตัวแบบเมื่อกี้โอ้เชื่อไม่ไหวว่าเขาดาบทองด้านหลังเลยคือเก่งที่สุดแล้วเหรอ ซี พี สูงสุดเชี่ยไปสู้อะไรเขา เรามันหอก โชคใช่ไหม เรามันหอกดักดาน เดี๋ยวเราเราเป็นแอดใหม่ก่อนเรากลับไปเล่นแอดเหมือนตอนแรกตอนแรกเราเป็นแอดนะแล้วเราก็มาเป็นหอก แต่หอกแม่งมันว่ะบอกเลยโคตรมันเลยเฮ้ยต้องปิดหอกว่ะปิดหอกว่ะโชคใช่ไหมโชคอะ โชคโชคปิดปิดปิดสเปซนะปิดสเปซนะโชคโชค อ๋อยังไม่มีสเปซใช่ไหมโชคก่อนเลยโชคก่อนโชค โชคอยู่เปล่าโชคโชคเด้งแล้วโชคเด้งแล้วโชคอีกาเด้งแล้วเฮ้ยเบลโดนอะไรวะโอ้โดนอีเกิล อ๋อฟ้าผ่าน่าจะตายว่ะโชคไม่อยู่จอวิ โอ้นี่ขนาดแบบฟ้าผ่าแบบสตันแบบนี่ไงคาเนมต่อเลย เรียบร้อยใครไม่อยู่จอต้องปิดนะฮะ ปิดนอนนะฮะ นี่แน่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 ไม่อยู่จอด้วย เดี๋ยวเอาไอ้ตัวทีก่อนนะอีเกิลเอาไว้ทีหลัง อีเกิลไว้ทีหลังอุ้ยนานว่ะคาเนมตีนานว่ะ นี่แน่โอ้ตีคาเนมเบลตีโดนไหมนะ โอ้สิบหนึ่งเลยวะสิบโดนหนึ่งเลยวะ นี่เนี่ยนี่ตีโดนอยู่นะแต่แม่งถึกจังวะ โอ้มีมิดว่ะมีมิดว่ะโอ้โอ้มิดใครวะมิดเบลมิดผมวะ อ๋อมันจะขึ้นแค่ของเรา ไม่ใช่งั้นก็มิดเยอะอยู่อ่ะแต่ก็โดนอ่ะไปใกล้ๆหน่อยเผื่อจะตีโดนนี่เข้าใกล้แล้วขยับใกล้ ตายแต่ดูทรงแล้วตาย ตายยาปั๊มไม่ทันโดนมอนอีกโอ้โหเฮียกูตีบอสอยู่หรือเปล่าเนี่ย คาเนมคาเนมอันดับเท่าไหร่วะ คาเนมอยู่อันดับใครอยู่อันดับไหนวะ อยู่เซิร์ฟไรคาเนมอ่ะ เอ้าโห ลุกเหรออันดับห้าสิบอ่ะ สามห้าลุกเลยเหรอ โอ้คาเนมแม่งถึกว่ะตายยังวะ ตายแล้ววะอ้าว ตายเหมือนกันนี่ตายเหมือนกันนี่ ตายเหมือนกันนี่ ใครอยากให้ฆ่าตัวไหน request นะครับถ้าอยู่ในนี้ request ได้เลย ผมไม่ฆ่าให้ ใครหมั่นไส้ตัวไหนรับจ้างเก็บครับ รับจ้างเก็บ นักล่าครับนักจ้างเก็บ นี่เนี่ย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 สัตว์แดงก็โดนสัตว์แดงวุฒแดงก็โดนนี่เนี่ยนี่เนี่ยสัตว์แดงเหรอนี่นี่เนี่ยสัตว์แดงเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยเขาไม่ค่อยตีใครนะเว้ยคนเมื่อกี้เราแม่งจังไรไปตีกิวเขาเขาเลยมาไล่ฆ่าเรา แล้วก็เออยาวเลยทีนี้เหี้ย โอ้โอ้ รับจ้างฆ่านะครับ รับจ้างหิ้วรับจ้างหิ้วอย่างนี้ดีกว่า ใครหมั่นไส้ใครหิ้วไม่ได้บอกเลยนะครับถ้าหิ้วได้ไปหิ้วให้เลย เมื่อไหร่จะ donate ได้ได้แล้วครับ donate ได้แล้วครับอยู่หน้าลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับ ไอ้หน้าใต้ใต้คลิปอะ อยู่ใต้คลิปอะมันจะมีลิงก์ว่าสนับสนับสนุน E-Bas ได้แล้วก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้อ่ะ ขวาล่างใช่ไหม เออผมว่าปักลิงก์ในช่องแชทไม่เป็นว่ะ ต้องดูในใต้คลิปแบบเพราะว่าเมื่อกี้ทำความสะอาดห้องก็อยู่ประมาณ อโหสิกรรมเหรออุ้ยถ้ามันอยู่จอก็สู้มันยากนะแต่ถ้าไม่อยู่จอก็หิ้วได้ครับรับหิ้วครับอโหสิใช่ไหมตัวนี้เดี๋ยวหิ้วฟรีตัวนี้หิ้วฟรี อลิกับมันอยู่ <laughs> มันเก่ามันเก่าปากดีด้วยเฮีย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งปากแจ๋วด้วยไอ้สัตว์ฆ่านิดฆ่าแตะนิดแตะหน่อยเหี้ยแม่งด่าไอ้เหี้ย เว้ยสะกิดนิดสะกิดหน่อยเหี้ยแม่งด่าเลยเฮ้ยเอ้ยโดนโดนต้องเอาตัวเนี้ยมันตีผมหลายทีแล้ว ตีโดนตีโดนตีโดนหมดแหละ ตีโดนหมดแหละสายหิ้วครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ยตายได้หมดแหละนี่เนี่ยมอนหกแปดแล้วตีมอนหกแปดแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ย โหนานหน่อยแหละ <laughs> มิดเยอะอยู่ โปรโมชั่นจัด <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ฟรีตัวนี้อลีดั้งเดิมอยู่แล้ว โอ้โหสเลปปี้แม่ง ตีนานว่ะตัวตัวจะไปสู้มันไงวะดูดิดูตีดินี่ไง นี่ไงมอนตบป่ะ มอนตบอ่ะเอ้ยมอนตบแม่งเอ้ยอยากสลักชื่ออ่ะไม่รักแต่สักชื่ออ่ะ ได้ไหม ไปไหนไปไหนต่อเบล วาบนใช่ไหม